ดีเจมะตูมตอบแล้วสรุปจบที่ไหน พร้อมอัปเดตอาการป่วยโควิด แม้ทางต้นสังกัดจะออกมาชี้แจงแล้วถึงกรณีของดีเจมะตูมเตชิน ที่ถูกชาวโซเชียลขุดเรื่องเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ว่าทางดีเจมะตูมไม่เคยยื่นประวัติการศึกษา และทางมะตูมเองก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองจบจากที่ดังกล่าวมาก่อน แต่ก็ยังมีดราม่าตามมาไม่หยุด ล่าสุดวันนี้ 2 กุมภาพันธ์ ทางต้นสังกัด เอไทม์มีเดียได้อัปเดตกับทางทีมข่าวว่าทางต้นสังกัดได้มีการพูดคุยกับดีเจมะตูมถึงอาการล่าสุดแล้ว ตอนนี้ดีเจมะตูมไม่มีอาการไข้แล้ว แต่ทางคุณหมอยังให้รอดูอาการเนื่องจากยังมีเชื้อโควิด-19 อยู่ และต้องตรวจหาเชื้อเรื่อยๆ จนกว่าผลจะเป็นลบ หรือไม่พบเชื้อ จึงจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะให้ออกจากโรงพยาบาลหรือไม่ ส่วนสภาพจิตใจของดีเจมะตูม ตอนนี้ทางต้นสังกัดยอมรับว่าแย่มากเนื่องจากมีกระแสข่าวดราม่าออกมาอย่างต่อเนื่อง และมะตูมรู้สึกเป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณแม่มากที่สุด ซึ่งความเครียดของมะตูมตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องให้นักจิตวิทยาเข้าไปช่วยเหลือ โดยต้องรอดูสถานการณ์อีกครั้ง ซึ่งรวมถึงดราม่าล่าสุดที่มีชาวเน็ตขุดเรื่องเรียนจบอักษรศาสตร์ศิลปากร เรื่องนี้ทางเจ้าตัวขอชี้แจงว่าไม่เคยพูดว่าจบจากที่ดังกล่าวที่ไหน แต่พบว่ามีคนเข้าไปแก้ไขข้อมูลในวิกิพีเดีย ซึ่งทางต้นสังกัดได้เข้าไปดูพบว่ามีการแก้ไขข้อมูลประมาณ 500 ครั้ง แต่ตอนนี้มีคนเข้าไปแก้และได้ลบข้อมูลดังกล่าวออกไปแล้ว หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีต้นตอมาจากใครหรือถ้ายังไม่หยุดก็อาจจะรวบรวมหลักฐาน เพราะถือเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากไม่เป็นความจริง แต่ตอนนี้ทางต้นสังกัดยังไม่ได้คุยกันแบบจริงจังถึงเรื่องการดำเนินการทางกฎหมาย แต่ถ้าสร้างความเสียหายหนักก็อาจจะดำเนินด้านกฎหมายก็ได้ ส่วนในเรื่องของคดีความต่างๆ มะตูมทราบข่าวการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ และการระวังโทษที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่อาการกลับมาหายเป็นปกติ ซึ่งมะตูมยินดีให้ความร่วมมือในทุกกระบวนการทางกฎหมาย ล่าสุดดีเจมะตูมได้เผยประวัติการศึกษาของตนเองให้กับสื่อมวลชน โดยได้เผยไว้ว่าระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนชลประทานวิทยา จังหวัดนนทบุรี จากนั้นครอบครัวย้ายไปอยู่ที่ประเทศเยอรมัน เข้าศึกษาต่อจนจบระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่เวิร์คเวิร์คสคูล เมืองลูแบก เข้าศึกษาต่อจนจบเรียวชูที่ฮอเทนเตอร์เรียวชู จากนั้นศึกษาต่อในสายอาชีพเป็นเวลา 2 ปี การศึกษาที่ฮันซาสคูลลูแบกยังไม่จบการศึกษา ดรอปเรียนเพื่อทำธุรกิจสปาของที่บ้านเป็นเวลา 2 ปี ฝึกงานเธียเตอร์ลูแบกเป็นเวลา 3 ปี จากนั้นตัดสินใจกลับประเทศไทยเพื่อดูแลแฟนที่ป่วยขณะนั้น